โอ้ย
อีหาตังใส่เว้ย
เห็นแต่ไฟไทยแมบแมบเลย
มาบ่อยสู้ไหมเสียงเห็นบ่เด็กน้อยเขาตกใจเบิด
กูก็เฝ้าเพราะกูเนาะอีปอบนี่ก็ได้
เฝ้าคือดอก
บุ้ยพ่อกันปี2 ปีมึงได้เป็นคู่ต้วยแล้วตี
อีหยังคู่ตัว
คุ้ยตู้
ว้าย ว่าตายพูดแล้วเบิ่งเจ้าของว่าสัน
สุดกูเริดบ้อง
กูวานแม่งบงตะเล่นเอาโลด
แม่งบงตะเล่นอีปอบมึงบ่หูจักสุดเขียดมากิกน้อยตี
แม่นหยัง บ่
ไปทั้งพุ่น
มา
คอย คือกันละอภัยอยากดันให้มาทางพีบ่ต้องกลัวเพราะคอย พอจบเพลงนี้มากันแล้วกัน
จะมาลองเพลงเมมันผู้ใด
ว้ายมึงบ่หูจักเพลงอีเบนตี
เพลงผู้ใดก่อ
เพลงอีเบรน
อีหาเจ้ามึงกูว่ามันบอกคืออีเบนดอก
เอาบ่คืออีเบนแล้วคืออีไหนสนะ
คืออีข้าบูตู้
แน่แม่หยังอีข้าบูตู้
อีคู่โบต้าอีฮาอีปึกกะลืนปึกคักปึกเน
เติบหนึ่งอยู่หันแล้ว
อีอุปกรณ์การเกษตร
แน่แม่หยังอีกอุปกรณ์การเกษตรน่ะ
ควายอีฮาปึกหลายสร้างบ่ตายเนาะกูสร้าง
อุปกรณ์การเกษตรกสิไข่ก็มึงอีอุปกรณ์เฝ้าบ้านอยู่ตัว
อีหยังอุปกรณ์ฝาบ้าน
หมา
ว้ายอีฮานี่
โย
นิสัยบ่ดี
กูลืมตัวละ
อีหยัง
ไอ้วังหนึ่งกูละน้ำหามึงอ้อมภาษากับบ่พอ
ว้าย มึงไปน้ำหากูแม่งอย่างหันอีปอบ
เอาบ้านมึงอยู่ภาษาบ่แมนตี
มีแต่อีพอกูตัวอยู่ในหัน
เอาพองเพชรอย่างในภาษา
อีพอกูตายแล้ว
ตายแล้ว
เออ ยาไห้บุอีฮานี่มึงไห้หาแม่มึงตี
กูหัว
เว้ยหัวแม่งอย่ามาเป็นตาย่านเท่
โอ้ยขนาดกูหัวมึงจะมาเป็นตาย่านซะว่ากูให้มึงสิบ่ไหลตายพุ่นตี
สิไปยางอะ
ว่าสิมายืมโทรศัพท์จะเข้า
กูน่ะยืมดีดีดอกโทรศัพท์หัน
โอ้ยยืมค่อยๆเดี๋ยวก็สิตายเนาะเฮ้อ
ซื้อการ์ดซอยกูเด้อ
เม
เอาเร็วๆ
มีปัญญาซื้อโทรศัพท์บ่มีปัญญาซื้อการ์ดบัตรศพ
ใหญ่ ไม่ใหญ่อันนั้นคือเบิ่งมึงคักเถอะ
เพิ่นอิสาความสวย
อ้าปากสวอย เบิ่งอยากกลับมาเบิ่งคักเบิ่งแน่แท้ จะบ่เคยเห็นลิงสันตี
โอ้ยอีปอบมึง
อีหยัง
ใส่ริง
กับมึงนั่นล่ะ
กูเป็นริง
แม่หยัง
สนี
ไปน้ำกันได้อยู่อีหยัง
เดี๋ยวกูโทรหาป้าป๋าจะเข้าก่อน
เร็วๆ
ตุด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 กะเทย
โอ๊ยอีห่านี่
ฮา
โอ๊ย มึงอย่าดัดจริตคักหลาย
เอาอีนี่แม่การเบาโทรศัพท์การรับโทรศัพท์เขาต้องให้มันถึกอักขระ
ถือกระถือโพดดอก
บ่ว่าเร็ว ฮา
โอ๊ยเห็นปากอีปอมขี้เดียดบักหอยแข้งให้
ปานปากกับของเลือดเลือดเปิดเสือเนาะอีภาคนี่ก็ได้ไอ้ขอสายป้าป๋าเนี่ยค่ะ ไอ้ผู้ใดกำลังเว้าหันน่ะโอ้อีพอเตีย
โอ๊ยป้าป๋าเมียงเสียมาอีพออีก
ก็สร้างกูเป็นอย่างไอ้เป็นจังไดพ่อซุมือนี่อยู่ดีไม่แห้งอยู่ที่พ่อ หัวเท่าอันนี้แม่ไอ้ข่อยบอกเจ้าจักเทียแล้วพ่ออันเวลาเว้าโทรศัพท์กับข่อยจะสูบยานะข่อยคิ้วมา
เว้ย อีหาจะแม่มึงด่างดีคักเนาะ
กินออกมาทั้งพี่
พอดีละสัน
เป็นยัง
มือแรกสิพาไปคั่วหนู
อีปอบเบ้าอีหยังกับเบ้าปานกูบ่เป็นหมาเนาะ อีหยังก่อเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้ขอเงินน้ำลูกน้ำเต้าอีกแล้วไอ้เป็นหยังคือขอแต่เงินลูกเงินเต้าแต่ละหือพ่อไอ้ข่อยก็คือจังทรงไอ้เจ้าใส่อยู่200แต่ปีก่อนพุ่น
เว้ย อีห่าแล้วก็ใส่เบื่อเราต้องปาน
เออบ่ยากดอกเดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิส่งให้ใส่เรื่อยจัก200ใส่มันฮอดสงกรานต์ปีหน้าแน่ล่ะ เออซ้ำนี่แหละเนาะพ่อเนาะเศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะพ่อเนาะหวัดดีปัง
ยายมึงเหม็นหยังคือกูบ่
ฮะ เหม็นกูเหม็นแต่ขี้หมูแล้ว
อีห่าบ่แม่นเหม็นปลาหมึกคุณแม่
เอา
พูดเฮ็ดจังไหนขอยสิได้ซิมน้ำเพิ่นบัดนี้
อีปอบเหม็นของเขาเสียกโลกอยากสะแตกของเขาเสยอยู่นี่
ว้ายยายโทรศัพท์กูมาเดี๋ยวจะเฟิ่ม
บุ้ยมองหาคืน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ผู้ใดคะ
ขอสายอีผากมึง
โอ้ย ขอสายผู้ใดคะ จ้า จำจำยายโทรศัพท์มึง
สงสัยมันบอกกับผู้เบา หนีดอกอีสาวะ
เร็วๆ
อีปอบเบ้าจนเขาสิมือเหรียญหยอดจังว่าโทรศัพท์กู
กูก็อยากเว้าเนาะ
ฮัลโหลเออกูกำลังเบ้ากับไผอยู่หันน่ะ
โอ๊ยถามเขาว่าเปลี่ยนตีห้านี่
โอ้กูเฝ้าไอ้ไผกำลังเบ้ากับกูอยู่หันน่ะโอ้อีเอ็นตี
โอ้ยมาซื้อบะมวนเถอะ
ไอ้แม่หยังเอ็นมึงโทรหากูให้หยังเอ็นกลางค่ำกลางคืนจังซี่ อีหยังก่อ กูเป็นหนี้มึง 2,000 วะตี
โอ้ย เขามาทวงหนี้
หาขวทองมึงเอ้ยเอ็นเกิดได้ไงมากกูไม่เคยเป็นหนี้คนจักเทียมึงเอาอะไรมาพูด ไอ้กูเป็นหนี้มึงอยู่ไสก่อ อยู่ภูเก็ต
โอ้ยมาไปหากินยุกไก่เถอะ
หาขวทองมึงเอ้ยเอ็นกูบอกมึงจักเทียแล้วอีอันนี้ไอ้กูยืมอยู่ไสกูสิใส่อยู่หัน
ว้ายอีห่านี่โทรศัพท์กูสิได้คืนบ่บาทนี่
ไอ้กูยืมมึงอยู่ภูเก็ตแม่นบ่ แล้วมึงโทรมาหาแม่มึงยังเขื่องในพี่ กาสิพูดแล้วไปเรียนภูเก็ตพูดแล้ว เออเฉลิมพลไปมีโครงการอยู่อีกประมาณ9 ปีข้างหน้านี่ล่ะ
โอ้ย อีเอ็นสิบ่ได้ไปถ่ายอยู่วัดบ่บัดนี้
ไอเดียวจังเถ่าเด้อเอ็นเด้อมึงจะเฝ้าตายเด้อเอ็นเด้อ ซ้ำนี่ล่ะ
อีหาเหนียวหนีเขาดีดีดอก
ว่าสุเทียมัน กูมันโทรมาหากูกูยังไหวมันจะเทียไปเนาะคือ
ยืมเขาแล้วบ่อยากใส่หนีเขานี่ใส่เพิ่นว้ายใหญ่ผู้ชายมานี่มาพี่เกิน
ว่าอยากใส่ อุ
ผู้ชาย้มา
ย อีหามึงนักเรียนมึงตัวนี้
เบิ่งสายตามันเนี่ย
เป็นหยัง
มันอ่านกินเฮาสองคน
สายตาจังสี่มึงจะไปไว้ใจทางจะไปว่างใจคนเขาปิดเพจเท่าไว้
เพจห้อยยังน้อย
เพจขามาบ่
ไป หา
คือสิว่าเจ้าของคักเนาะ
โอ้ยจะคักบ่คักกรีดกราดอยู่หน้าห้านก็สู้ผู้ข่อยสองคนบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้
นี่แหละเขาว่าสาวซาสาวลื
เออ
อย่ามบุญบังไฟย่ามสงกรานต์กับแม่นพ่อข่อยนี่ตัวได้นั่งรถผู้เดียว
เมียน
แต่ว่าอีอันนี่ได้นั่งรถเขาเมม
โอ้ยปอบเนี่ยก็
แม่นมาหยังก่อนละวะ
โอ้ยจะว่าสั้นว่าซี่ทอไอเห็นเด็กเล็กเด็กหน่อยเขาร้องเพลงบอลบอลบอลก็เลยว่าสิอยากมาร้องมารำ
มารำมารำ
อย่าเว้าเถอะยาย
เป็นหยัง
หนาคือเจ้าน่ะมันบ่คือหมอลำจากเม็ดดิ
เอา
คือหยัง
บ่คือหมอลำสิมันคืออีหยังสั่นคันบ่คือหมอลำก็สิมันคือนางเอกหนังเรื่องดงดอกเหมย
เว้ยคือสิว่าเจ้าของคักเนาะแล้วเบื้องหน้าว่าสัน
เติมนึง เป็นหยัง
กูวันแม่งข้ามมาโลด
ว่าจนฟ้อนบูน้ำหมอกมาเว้ย หนาคือเจ้าเนี่ยมันคือคนติดยาพุ่นเด้อ
โอ้ยคันว่าติดยาอย่ามาไกลเด้อ
ผู้ใดติดยา
เจ้านั่นล่ะติดยา
ปาจิโท เกิดได้ไงมากข่อยบ่เคยติดยาจักเทีย
เนี่ยบ่ติดยาเจ้าติดหยังซะ
ข่อยมีแต่ซื้อสด
<laughs> แม่ใหญ่หายมันว่าแม่ติดแนวนั้น
ติดจังใด
ที่ละวายเจ้าละวายเจ้าติดยาเสพติดเข้าใจบ่
โอ้ยาเสพติด
แม่น
ว้ายเจ้าบ่ฮู้จักอีหยัง
ฮู้จัก
สู้เมื่อนี่เข้าเจ้ารณรงค์คือหยังนี่ตัวย่างไปใส่กระตำเต็งแกไปรักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดสู้มือนี่อบายมุขถูกสิ่งถูกอย่างข่อยเลิกหมดแล้ว
เลิกเบิดแล้ว
หมดแล้ว
กาวเลิก
เลิก
กัญชาเลิก
เลิก
ฟินเลิก
เลิก
เฮโรอีนเลิก
เลิก
มาเลิก
เลิกเหลืออย่างเดียวเลิกบ่ท่านได้อยู่ตอนนี้
เนี่ยยาย
หยัง
สุสิ่งสุอย่างเลิกเบิดแล้วเหลืออย่างเดียวเลิกบ่ได้
เออ
ไปหยังคือสิเลิกบ่ได้
โอ้ยเลิกบ่ได้ดอกเลิกยามใดใจสิขาดยามนั้น
เจ้าต้องเลิกให้ได้
เลิกบ่ได้
ต้องได้
บ่ได้
ต้องได้
บ่ได้
แม่หยังเลิกบ่ได้
ผงชูรส
ไม่ยากก็นึกว่ามันสิเลิกหยังป่าสาผงชูรสเลิกง่ายๆนึง
เอาก็เลิกมันก็เศร้าแสบ
แนวเลิกยากกว่านั้นก็มี
โอ้ยแนวเลิกยากกว่านั้นก็มี
สิเลิกยามไหนใจสิขาดยามนั้น
ปานนั่นติเลิกหยังล่ะล่ะ
เออ เศร้าเป็นกระเทย ตั้งแต่ตายไปกูยังสิเป็นผีกระเทยอยู่
อีหยังก็อยากมาลองมาล่ำ
เออว่าสิอยากมาล่ำ
ล่ำอีหยัง
โอ้ยประเภทหมอลองหมอลำจะมักสังวาสในทำนองใดในตัวของข่อยว่าสิเป็นอุบลสารคามกาฬสินธุ์หรือสิเอาขอนแก่น
ได้เบิด
ยาย
ฮะ
อันขอนแก่นอุบลน่ะเขาเจ้าได้ฟังเกลื่อนกาดแล้ว
เนี่ย
อยากมักฟังขอนแก่นเขาเจ้าก็ซื้อซีดีซื้อหยังมาเบิง
เอาเฮ็ดจะได้สิ
ล่ำแนวแปลกๆกว่านั้นบ่มีบ่ยาย
แปลกๆยายล่ำแปลกๆ
โอ้ล่ำแปลกๆล่ำแบบบ่คือบ้านคือเมียง
บ่คือบ้านเพิ่น
มันต้องล่ำสละ
สละสละจังไดยายสละจังได
เอาสละอะสละอาสละอูสละอูสละอีสละอีรอลือรอลือชอบสละอะไรขอได้หมด
เจ้าอยากฟังหยัง
เอาจังซี่ยาย
เอาจังได
ข่อยอยากฟังสละอี
โอ้ยยายสละอีขอว่าอย่าล่ำทอ
เป็นหยัง
มันไปแต่หาหมองโลกยากให้
สละอีนบ่
เออ
มิมีปัญหาโคมเฟื่อมจานตรอง
เอาต้องล่ำให้ได้
แจ่มอุ้ยหมวกเจ้ามันแน่นอนแท้
ฮะ
หมวกไหมเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าจะว่าแม่นหยังดอก
โอ้ยเสียสินหมดเลย
บ่ต้องเสียศีลเฮาเล่นมือนี่เล่นอัดวีซีดี
เออ
พี่น้องชาวเขืองในเพิ่นมาเบิ่งล้วนแต่ผู้มีเกียรติทั้งนั้น
แม่นเรียนในโรงเรียนซ้ำมื้อนี้
เล่นในโรงเรียนซ้ำคันเกิดเฮาเว้าสิ่งบ่ดีขึ้นไปมันสิเป็นตัวอย่างแก่เยาวชนเด็กน้อยนักเรียน
เออ เออ
เจ้าต้องเว้าดีๆห้ามเว้าคำหยาบ
หัวหน้าเพิ่นไปเว้าคำหยาบหน้าเวทีเล่าห้ามเป็นเด็ดขาดห้ามเว้า
เออ
โอ้เพิ่นบ่ให้เว้าคำหยาบคำลามก
อืม
โอเคเลยข่อยบ่เคยเว้าจักเที่ยดอกคำลามกจก
ไว้
บอกว่าอย่าเว้า
จกกระเปียดมันต้องกูเว้าไว้อีนี่ก็ได้
เอาสระอี
เออ อีหยังเออเอาพี่เป่า
เอาล่ำพี่น้องเพิ่นตาฟัง
เออสัมหนีสิได้ว่าก่อนสละอีแม่ยายมีเป็นหนี้พ่อใหญ่สีตั้งแต่ครั้งเดือนสีจนมาฮอดมือนี้บ่ทันให้พ่อใหญ่สี
ผ่านผ่าน
ผ่าน
แม่ยายมีว่าสิซื้อมักมีบาทสีน้ำเท่าสีเงินบ่มีพ่อไผว่าสิไปเป็นหนี้
เออแน่นอน
แม่ยายมีน้ำเอิญหาเต่าสีจนฮอดทีมาฮอดสวนมักมีเลถามซื้อดอกสีพุน มาหอดต้นบาทสีพอดีขึ้นเอาเด้อยายมีพ่อยายสียืนซี่
ระวังเด้อยาย
แม่ยายมีปีนขึ้นปีนหาจนตาตีพ่อยายสียืนซี่หาบักมีหน่วยดี แม่ยายมีขึ้นบักมีสินเล่าขี้เหลียวเห็น
เดี๋ยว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 ยาย
ตายบ่บัดนี้ตายบ่
หยุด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 
เอาออกซะก่อน
<laughs> ยังหยุดบ่ได้
บ่ได้หยัง
แม่ยายมีขึ้นมักมี สินเล่าขี้เหลียวเห็น
ตายบ่บัดนี้
เหลียวเห็นหยังเอาบาดเอา
ตายบ่ตายบ่สินขี้แล้วสิเหลือเห็นหยังบัดนี้
ห้ามเว้าคำหยาบ
คอยบอกแล้วบอกแล้วบอกว่าอย่าล่ำสลาอีเห็นบ่หาหมองลงบ่ได้ตายบ่บัดนี้สิว่าจังใด
เอากูท่านเดวาท่านไอ้เนี่ยก็ได้
เจ้าสิว่าจังใดบัดนี้
ห้ามพูดคำหยาบ
ห้ามเบ้า
ห้ามเว้า
เอาอันพลอยๆเนาะ
เออ
แม่ยายมีขึ้นบักมีสิเล่าขี้เดี๋ยวเห็น ขา
โอ้ย
เป็นไง
โอ้
คนละใจหายใจฟอมน้ำเจ้า
ตกใจเว้ย
ความเฮ็ดหยัง
คนนึกว่ามันเจ้าสิว่าเหลียวเห็นอันนั่น
อันใด
ขานั่นล่ะ
บ่พ่อยายสีเหลียวเห็นจนว่าเอ็นขาซี่พ่อยายสียืนซี่เห็นขายายมีตี
โอ้ย ไม่ไงอันนี้เนาะขาประเทศไหนตีได้เดี๋ยวนี้
อุ้ยอีนี่เหรอบ่เข้าใจความหมายเนาะ
จังไหน
ไอ้งาบักมีมันไหลต้นไหลงานยางไปงานนั่นยางไปงานนี่ขาเล่ตีขาเล่กลาง
นี่เจ้าคือบ่ว่าขากลางสนะ
เอาว่าขากลางมันสิลงสลีอีติ
โอ้สละอี
มาสั่งเถียงแต่ ขาตี
เอาละไล่ย่ายเจ้าจะใช้หลายรอบหลายเจ้าน่ะ
เลยบ่ขายหอดบักมีเลยคุ้มใจมี
ว้าย ตายดิแม่แล้วไปห้อยโค้งพันโค้งมาสิโลกกับมาลงหมดเดียวนี่แล้ว
ตัว
นิสัยบ่ดี
บอกแล้วนี่เถ่าไปให้แล้วบงจักความ
ยาย
ฮะ
เท่าแล้วเด้เจ้า
ไผเท่า
เจ้านั่นล่ะ
เอาข่อยไม่ได้เท่าจังเม็ดเด้
ใหญ่แล้วเด้เจ้า
ใหญ่หมดแล้วใหญ่ก็เจ้าพูดแล้ว
บ่ใหญ่ซ้ำข่อยดอก
อุ้ยเจ้าใหญ่ซ้ำใดเนาะเสเบิ่งกันน่ะ โอ้บ่แม่น
ใหญ่ย้อนกินเขา
เท่าก็เท่าย้อนเกิดโดน
หัวงอกก็ย้อนแดดย้อนฝน
คนอีหยังเว้าบ่เสียฟังคนเว้าแท้นิสัยบ่ดีปัดเสียจักบาท
โอ้ยตายนี่แม่เขาว่าให้เจ้าของก็ได้
เอาเขาด่ากูติ
เขาด่าเจ้า
เขาด่าเจ้ายาย
เอากู เอา
เจ้าคือบ่เครียด
ข่อยคือบ่เครียดซะ
เนี่ย
เอากะเครียดต่อแม่
เครียดทำไมสัตว์
โอ้เครียดติ มื้ออื่นเช้าจังเครียดบ่ได้ติ
บ่เครียดเดี๋ยวนี้ด่าเดี๋ยวนี้ต้องเครียดเดี๋ยวนี้
โอ๊ยด่าไม่ซะนะ
หัวงอกก็ย้อนแดดย้อนฝน
เครียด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 และเครียด
ตายดิแม่ ยาย
<laughs> ยาย
ฮะ
ถามแล้วเนี่ย
ให้คอยถามเนี่ย
ถามยังอีก
เจ้านี่ก็ผู้จบผู้งามอยู่ดอก
เติบหนึ่งอยู่
เท่าปานนี้ได้ลูกได้ผัวหรือบ่เจ้า
แม่หยังก่อน
ได้ผัวหรือบ่
ปฏิโทษเท่าปานนี้บ่ได้ผัวกูกับไฟสุมทอน
ว้าย ตายดิแม่ขอร้องเขาจะสุมทอ
คันบ่สุมก็สิปาดดีๆผูกใส่ลูกโป่งสวรรค์ลอยองค์ลงองค์ลงตกใส่หน้าผู้ใดผู้นั้นโชคดี
โอ้ยยายตกสนาผู้ใดสิบ่พึ่งจึงอยู่บ่
โอ้ยคืนยากผู้สิไปมาตอกเขาเนี่ยมือเศร้าเด้เนาะเฮ้อ
เป็นหยังยาย
สิบ่ถิ่มตอกแลนเซลสะ
ย่านให้
ย่านหยัง
ย่านผีหลอก
นี่หานี่ก็ได้ไอ้วังหนึ่งล่ำขอนแก่น
ลำทำนองขอนแก่น
เออประเภทหมอร้องหมอลำขอนแก่นนี่เจ้าได้เนี่ยบ่
ว่าข่อยได้หลายสังวาสหลายทำนอง
เอาหลายทำนองจังไหนข่อยอยากฟังลำทำนองขอนแก่นมาสิหลายสังวาสจังไหนเดี๋ยวนี้
เอา ขอนแก่นนี่ลำบ่คือกัน
เอาจังไหนจังหวาสจัง
แต่ละคณะเขาเจ้าสิลำบ่คือกันเด้
เอายกตัวอย่างกันนะเอา
จังวงหัวหน้าเฉลิมพลนี่ก็ลำแบบหนึ่ง
แบบหนึ่ง
จังรัตนศิลป์อินตาไทยราชแก่นนครหนูพาดเอียงเขาเจ้าลำบ่คือกันแต่ละคณะ
สังวาสของแก่นคือกันแต่หากว่าลำบ่คือกันเอาคือว่าจังสันลองยกตัวอย่างจักคณะดูเอา
เออ จังคณะรัตนศิลป์นี่เขาเจ้าลำแบบหนึ่งเด้ยาย
ลำจังได
รัตนศิลป์นี่พระเอกรัตนศิลป์พ่อใหญ่บุญถือตั้งแต่ข้าวตะกี้แม่น
โอ้สมัยเก่าๆวางได
ออกมาเขาเจ้าสิจับจงกระเบนเด้
ย่างยิ้มออกมาเลย
ย่างยิ้มออกมา
เจ้าลองสาธิตย่างมาทางพุ่นดูเอาพระเอกพ่อใหญ่ถือสมัยเก่า
เออ
แจ้งหัวนั่นแหละศิลป์มาจังละ
ย่านเพชรบ่เหลี่ยมเนาะ
เออ
วันทนังกราบกลม ขอทุนบาทลีก่อนพ่อแม่เอ้ย พนมพรวันขอนอพระคุณป่านนี้พ่อแม่เอ้ย แม่นวลาตีลำฟังคำขอดฟอนแอนพ่อแม่เอ้ย ขาดแฟนๆยกใส่เกาย่อขึ้นเย็นใส่หัวพ่อแม่
เอ้ย
มูเจ้าคือลำได้
88เที่ยวแล้วมีแต่พ่อแม่เอ้ยพ่อ
อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์
โอ้
พระเอกแก่นนครลำแบบหนึ่งอีก
พระเอกแก่นนครก็ลำจังหนึ่ง
โอ้ยลำ
ไอ้สมจิตน่ะแม่
เออนั่นละ
เอาลองเอาแบบแก่นนครดู
พระเอกแก่นนครบ่
เออ ออกหวานๆจังหน่อยเด้ เขาอีหนุ่ยอีหนุ่ยเนี่ยเออมันต้องเป็นสั้นขนาดนี้กระเทยหลาย
ผู้ฟังเอ้ย แก่นนครมาถึงสินมาแล้วแถวเฮาหูเบอร์ เปลี่ยน
เดี๋ยวสักวันข่อยยังสงสัยอยู่
สงสัยอย่าง
ไอ้ไปยังคือว่าหูเบอร์
อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของข้าเจ้า
โอ้อันนี้หมายถึงว่าแก่นนครของแท้
ของแท้
บางมองข่อยเห็นแก่นนครของปลอมก็มีเด้
มีของปลอมอยู่บ่ยาย
เออเจ้าลองเห็นของปลอมดูเจ้าบ่เคยเบิ่งจังเทียติ
ของปลอมบ่
เออมันมีของแท้ของปลอมเอาของปลอมมึงดู
พ่อแม่เอ้ย แก่นนครบันเทิงสิ่งมาแล้ว แถวเฮาหูแบ
ของแท้หูบอ ของปลอมหูแบ
เออมีอีกทำนองหนึ่งกำลังสีดังเดี๋ยวนี้
ทำนองหยัง
ทำนองบ้านแค้น
บ้านแค้นใส่
บ้านแค้นไงเด้
โอ้ยเจ้าชิสุหาเว้าไหล
ฮะ
ทำนองบ้านแค้นทำนองแถวเครื่องในมันก็ขึ้นอุบลเหมือนทันละ
บ่มีอีกทำนองบ้านแค้นนี่ขั้นเจ้าไปบ้านเจ้าเคยผ่านดูบ่
โอ้ยไปหยังสิพระพานบางหัวคำข่อยกับพานคือกัน
นั่นละจอดรถปุ๊บคันบ่ปิดกระจกรถบ่ได้
เป็นหยัง
ปิ้งไก่สวกตาทันที
เออแมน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 บ้านแค้นปิ้งไก่ไหลเที่ยวนึงข่อยล่องจอดกินบุ้ยปิ้งไก่หอมห้วยห้วยห้วยเอามากินแหย่ตายแต่ขี้ดิน
เออ นั่นละ เป็นหยัง
รถมันเลียนผ่านไปผ่านมาขี้ฝุ่นมาโอบใส่หันแล้ว
แต่ก็เจ้าเฮ็ดทางใหม่
ตีเอาทำนองบ้านแค้น
เดี๋ยว ทำนองบ้านแค้นบ่
เออเออเออ
ผู้ฟังเอ๋ย ปิ้งไก่เด้อปิ้งไก่
โอ้
มีฮอตปิ้งเครื่องในพร้อม ใส่เกี่ยวไม้ไล่บอดีมันสิมีดอกเพียปู ดอกเพีย ปู
อีหยังเพียบโป
เอาอีนี่จะเป็นบ่ทันสมัยเนาะคนเนาะ
เต่า แม่นหยังตัวนี้เพียโป้
กะขี่ไก่โป้บ้านเฮานี่ล่ะ
เจ้าคือว่าเพียบโปสนะ
เจ้าคือบ่ว่าขี่ไก่โป้ซะเด้อ
มันบ่คอง
บ่ของจะได้ต้องเว้ากันนะเอา
ไล่บ่ดีมันสิมีขี่ไก่โอ้ยมันบอกมันไปบ่ได้เลยยาย
เออแมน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  อันนี้ทำนองบ้านแค้น
เออ
มีทำนองใดอีก
เอา
เอาลำ
มันมีหลายทำนอง
เออลองเอาว่าแปลกๆพิสดารสดารกันนะ
ทำนองแปลกๆทำนองไหนล่ะยาย
เออ ไว้เต่าหาเจ้าเนี่ยบ่สู่หมู่ข่อย
เป็นหยัง
ข่อยนี่แต่กะจีเคยบวชเรียนเขียนอ่านมาแล้ว
เจ้านี่นะ
ว้าย
เอาจังสี่ยาย คนที่บวชเรียนเขียนอ่านนี่ต้องเทศแลเป็น
แหล่ วังหัวคำข่อยแหล่มาหมาดๆเลย
เจ้านั่นน่ะ
เออ
แลแบบใด
เอาข่อยย่างมาดีจะได้หัวต่ำโค้งเหล็กล่มตึงบ่นึงข่อยเล่นหาอย่ามองเพราะท่านจนหัวโน่
มันบ่แม่นแหล่แนวนั้นไม่ใช่ฮา
เอา
ที่แหล่ที่เว้าอยู่ในนี่แหล่พระเทศเข้าใจบ่
แลแบบพระเทศ
โอ้ไอ้สู้มือนี่เขาเจ้าบ่ได้เอิ้นแหล่แบบพระเทศตัวเขาเจ้าเปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนว่าจังได
เปลี่ยนแบบใดยาย
เขาเจ้าเอิ้นว่าคอนเสิร์ตพระ
เอาจังไดเขาว่าจังสั้นยาย
โอ้ยกะว่าจังสั่นน่ะเนาะเวลาไปเปิดคอนเสิร์ตใส่ตะเลเทียเมซี่เป็นหางเครื่องเน่นหน่อยเป็นคอนวอย
บู
ร่องของตะเลเทียเหลียงเออเฮอไปเฉลิมพลกับบ่ป่านพุ่นน่ะ
ยาย
เอาเจ้า
อยากไปเห็นให้
อยากเห็นหยัง
ตอนนี้หน่อยขึ้นโค้งเหล็กกันไหม
สิไปซอยเพิ่นติ
บอสิไปซอง
ไปหยัง
หน่อย
ไว้
โอ้ยหานี่ก็ได้
เจ้าต้องเจ้าล่องเทศแหล่เบิ่งดูยาย
แหล่ เจ้ามักแหล่แบบไหนแหล่แบบสมัยเก่าๆบ่ว่าสิเป็นย่ายหมาขาวบ่ว่าสิเป็นจำปาซี่ต้นเฮ็ดดอกเดียวเฮ้ยมันแหล่จังได
สมัยคู่มือนี่มันวิวัฒนาการใหญ่สูงเจริญแล้ว
เออ
เฮาต้องแหล่แบบท่านสมัยท่านสมัย
ท่านสมัยแหล่อีหยังล่ะท่านสมัย
แหล่แบบ เพลงที่เขากำลังฮิตอยู่แหล่ได้บ่
แหล่แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
แหล่ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
เออ เกือบซิกิ้งกันไหมต้องเท่านาห้อง
โอ้ รองเท้าหน้าห้อง
เออ
เอา
โอ้กูสิไปยังไงเนาะ
ท่านสมัยเด้อยาย
เออ เอ
นี่
เป็นหยังคือวางสั่น
ตายได้ไหมบ่ให้ได้รับกับโกนทวนทวน
โอ้ยกูโกนอยู่ใส่อีปอบมึงกระได
ไม่หยังสั่น
พระกำลังเอียนเสียง
บ่นึกว่ามันโกน
แต่ว่าพระเทศแหล่เทศเสียงส่วนมากสิมีตั้งแต่พระกระเทยเด้
พระกระเทย
คือเจ้านี่ล่ะ
เออเวลาไป ใส่กระเทย
คือเจ้าเนี่ย
เขาบ่ได้เอิ้นกระเทยเราบ่ได้เป็นกระเทยไปว่าเราไปทั่วทีบทั่วแดน
เท่าผีเป้า บอกเพิ่นเนี่ย
ว่าเป็นหยังสั่น
เราเป็นยากระเทย
อีปอบมึงพระกระเทยเวลาสิแหล่เพิ่นสิสายตาสิเบิ่งตั้งแต่ผู้ใส่เด้เบิ่งเน้นหน่อยเบิ่งพอออกมันนุ่มๆเพิ่นสิแหล่เบิ่งสิเด้ อันละว่านกกดนกกดตัวนี้เป็นนกกดตัวผู้อันละว่านกกดนกกดตัวนี้เป็นนกกดตัวแม่อันละว่านกกดโอ้ยนกกดตัวนี้เป็นนกกดแม่นกระเทยอันละว่านกกดนกกดน้อยๆ
ยาย จะคือว่าตะนกเดียวเท่นกอื่นบ่ได้ตี
โอ้ยว่านกอื่นมันบ่คอง
ว่านกคุมบ่ได้บ่
ลองให้เราว่าลง ว่านกขุมดู
นกคุมเด้ ออันละว่านกคุม
นกขุมอื่นดูยาย
นกคุมอื้อ
นกแต่แต่ดูสัน
นกเตรเตรโอ้ยอีหาเนี่ยก็ได้เอาจังสี่เลยเกือบชี้จริง
ยายก็ได้กินแล้วปลาหมึกของข่อยไม่ไงฮะ เออ
เฮ้ย
เว้ย ขอบคุณ
เอาปลาหมึกเพิ่นเอาปลาหมึกมาให้ก็จะเอาพิชชาไปแลกกับเพิ่นหลาย
เออ
ใส่พิซซ่าอยู่ใส่
เอา
ก็แลกกันซะเนาะ
นี่ล่ะพิชชา
มันไม่เป็นพิซซ่า
แม่หยัง
เป็นสามเหลี่ยมจังซี่มันต้องแซนด์วิช
เอา <laughs> แม่นบ่
นี่แหละ
เอาแหล่ท่านสมัยท่านสมัย
เอาแหล่ท่านสมัย
เออ
บาดเนียง
ม่วน
ป่าตัวย่องเช่าโอ้ยมีรองเท้าสองคู่เคียงกันดอกจอมเมย
อุ้ย
ม่วนเลย
โอ้ยคู่หนึ่งนานโอ้ยคู่หนึ่งนานเป็นรองเท้าเธออาตมาจำได้ดีนี่แล้ว อีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งบอกเคยเห็นเลยแม่นสักที่แปลกใจอีหลีหน้าห้องน้องมีรองเท้าแม่นผู้ใส แม่นผู้ใสโอ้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  โอ้โอ้
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ยาย
ฮะ
มันยังบ่คักปานใด
มันยังบ่คัก
ข่อยขอฟังแหน่
เอาเพลงนี้มันยังดัง
เพลงไหน
โอ้ยมือเลี้ยงล่างบ้อง
ว่างบ่
ฮะ
ว่างบ่
มีไงฮะ
สีว่างจังไดพระกับพระผู้ใส่ก็เลยไปถามแม่ออกแม่ออกมาจังหันจังเพ่น
ถามวางใด
ย่ำเศร้าๆก็เลย มือเลี้ยงล่างบ้องโอ้ยหลวงพี่ขอดมเบิงจังกับจักน้อยละโยมเอ้ย เจ้ามักแลไปได้เอา
ข่อยมักแลแบบท่านสมัยก็นั่นแลสติง
สติงสติง
ท่านสมัยแลสติง
เออ มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์
แลมอเตอร์ไซค์ห่าง ได้บ่ยาย
มอไซหัง
เออ
โอเคเลยฟังมอไซหัง แอน
แม่
แอะ
อีหยังไม่ไงอันนี้เนาะ
แม่หยัง
อ่ะมันต้องมีเสียงมอเตอร์ไซค์ก่อนไอ้ปอบนี่ก็ได้
อีหยัง
โอ้แลมอเตอร์ไซค์ห่างตัวมีเสียงมอเตอร์ไซค์มาก่อน
โอ้ต้องมีเสียงก่อน
แต่ว่าคันสิให้แบบ ให้มันสมบทสมบัติอีหลีมันต้องมีการขี่มอเตอร์ไซค์ซะก่อน
ต้องมีการสาธิต
สาธิต สาธิตหยัง
สาธิตสาธยายนี่ล่ะ
ตีวันมาสาธิตท่องจันทร์
บ่
<laughs> เอาจังสี่ข่อยสิเป็นคนขี่รถจะเป็นคนบอกข่อยเด้อเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามพันโน่นพันผู้เสียผู้สาวเจ้าเป็นคนบอกข่อย
โอเค
โอเค
อ่ะ เจ้าบ่มีผู้สอนไทยบ่
มันก็ท่านได้มีเนาะคือผู้ใดมันผู้ใด
ตีเอาขึ้นมอไซค์
เสียบกุญแจพักกระเทยเด้อ
เสียบกุญแจปั๊บ
อุ้ย
สตาร์ท
ยาย มาคือเสีย
โอ้ยอีปอบนี่มึงมาเล่นนี่ยังออฟฟิศกูเดี๋ยวนี้
มันบ่แม่นออฟฟิศ
อย่ามาออฟฟิศจอ
แม่นยังสั่น
ลูกสูบ
แต่ว่าของกระเทยส่วนมากขันย่ำเหี่ยวสิบ่ชัดจากจังสี่เด้
จังไหน
มันไงลงจังพี่ย่ำเหี่ยวพูดแล้วออกพี่แล้ว
<laughs>
ยาย
อันนั้นมันลูกสูบซัปเปอร์
ลูกสูบซัปเปอร์ไอ้ถ้อยเสียมันจะลงไป
ยาย ข่อยเข้าใจยี่ดอกของเจ้าเวลานางเหี่ยวนี่ตกถึงดินพุ่นแม่นบ่
โอ้ยของมึงเหรออีปอบ เอาเสียบกุญแจ
เสียบกุญแจปั๊บ
แก๊กแลก
สตาร์ท
บรึ้น
โอ้ยหนอมา
บรึ้นบรึ้น
อันนี้ก็เที่ยวมาบ่ายแต่ลูกสูบเขาได้ดิ
แม่นแล้ว
ยาย
รถกูเลยสิแค้นควน
ลูกระเบิดเจ้าแม่
มึงอย่ามาไหวกูติดสนกูได้
มันบ่แม่นลูกระเบิด
ลูกหยัง
นี่ล่ะลูกสิ้นไม้ละหา
โอ้ยมาส่วงกระดอก
แต่ว่าไม้เสียบมันใหญ่ๆวะ เอาสตาร์ท
ไม้เสียบมันต้องใหญ่กว่าลูกมันอยู่แล้วล่ะ รัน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 
ดากมอเตอร์ไซค์มาจอยเถอะ
ว่ากูสิตดใส่หน้าอีนี่อยู่ ตดกูคักก็เหี่ยวแม่งแข้งกูเด้
พ่วงพร้อมบ่ยาย
เออแม่นผู้ใดเลยสิซ้อนท้ายข่อย
เอายายต้น
ฮะ
เจ้าซ้อนท้ายแล้วเนี่ย
โอ๊ยบ่ไปแม่นเด้บ่ถือทาสกระเทย
บ่ถือทาสกระเทยมันก็ไปผูกคอตายอีปอบมึง
อดสาเอา
ไปก็ไปซะนะ
เอาซ้อน
ว้าย
อีหยังเดี๋ยวนี้
อีห่ามึง
ฮะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวมันขี่งัวขี่ควาย
เอาไหมสนะ ข่อยลืมครับว่าข่อยเป็นผู้หญิง
มึงเอาหยังมาทางหลังกูจึกบังถึงอัน
โอ๊ยบ่มีหยัง เอาไหม
บ่มีจังได๋อีปอบมึงเสียงมันดีนะกูเสียวตูด
อันนั้น อันทางอันยาย อันทางหลังเจ้าวังหันเจ้าบ่ต้องสงสัย
เป็นหยัง
สูบรถจักรยาน
เอา
เอา
โอ้ย
อ๋อ คนสินั่งลอกเสียกดอก
อีปอบ นั่งลอกคาบ ลอกเสียกเลย ลอกคาบได้บ่เป็นงู นั่งลาบค่ะ โอ้ย เอา
เออ เอา
เสียบกุญแจ แก๊กแลก
สตาร์ท
มันต้องเอาคันสตาร์ทลงก่อน
เออ
โอ้ย มีไอ้ห่านี่ก็ได้
ฮะ
ยากแต่นำคันสตาร์ทนี่แหละ ฟ้าวไปเนี่ยเปียง
เอาก็คันสตาร์ทเนาะ
ไปยังปวดเหี่ยวเหี่ยวแม่มันนี่ก็ได้เด้
สตาร์ทมือเอา บรึ้น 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 บรึ้น
ยายต้น เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้
ฮะ
เจ้าเป็นหยัง
รถกูบ่ทันได้แล่นจักเม็ด แต่กูกำลังสตาร์ทอีปอบมึง
เอารถบ่ทันได้แล่นติ
มึงสิฟ้าวไปเข้าเมมสติหาเนี่ยก็ได้
ตายได้แม่คือบ่บอก
รถซักเอาอยู่ทวนทวนทวนอยู่
เอาไหมสนะ
พี่ผู้บอกเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
เออ เอา
บรึ้น บรึ้น บรึ้น
ไปไป
บรึ้น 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 บอกเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ บรึ้น บรึ้น
เอาเกียร์หนึ่ง
บรึ้น บรึ้น
เกียร์สอง เกียร์สาม
เดี๋ยวเปลี่ยนท่าก่อนปวดเอว
เดี๋ยว เดี๋ยว
อีหยังอีก
รถมอเตอร์ไซค์เขาแล่นฮอดเกียร์สามเกียร์สี่แล้วมึงเปลี่ยนทางมึงก็ตกตายห่าตัวห่ามึงเอ้ย
มึงคือบ่ตกซะนะ
เว้ย ข่อยคือบ่ตกซะนะ ข่อยมาสิเก่งแต่เอาไหม
โอ้ยห่ามึง
เราบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
โอ้ย ยายปวดเอวนั่งท่านี่ซะ
ถ้าตกมืออื่น
อย่านั่งลอกคราบ
เอา นั่งดีๆ
โอ้ย มันเป็นแต่อยากนั่งท่านี่ให้เบิดล่ะ
กูบ่ให้กระเทยนั่งท่านี่ คันผู้ชายกูอนุญาต
เอา สตาร์ทยาย
เอา
ทั่วทีป เฮ็ดทั่วทีปทั่วแดน กระเทยกระเทยอยู่ได้หาขึ้นมากับโกโดกัน
โอ้ย ไม่ไงอันนี้
เอา
เอาสตาร์ท เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เข้าโค้ง ตกตะลุก เขา
ไม่ไงอันนี้
อีปอบจะเฮ็ดจังไดบัว
จะว่าเป็นอย่างเนาะรถมันก็เตี้ยนแห้งเนาะ
บ่ปีนแห้งใส่มึงมาเล่นผ้าจีวรอาตมาเฮ็ดหยัง
เอาแหล่บัดนี้
ขี่รถกับบ่ขี่ดีๆเว้ย
แม่นเคียงไดซั่น
เที่ยวไปเปิดตะเบาะรถเว้ย
มันสำรวจน้ำมันน้ำมันมันสิหมดไป
เกรุ่นนี้มอไซค์เก่าเกวัดน้ำมันมันตายแล้วเอาเทศแหล่ยาย
เอาเพียงหยังก่อน
มอเตอร์ไซค์ห้าง
มอเตอร์ไซค์ห้าง
เอโอ้ลืมข้าวหอดบัตรแล้ว
ฮอดแล้ว
บัดนี้ อายเป็นโอ้ยคู่น้อยโอ้ยอายเป็นคู่น้อยบรรจุไม่ดอกโยมเอ้ย โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเก่าเขาบ่แลปิกอัพคันโก โตโยต้ามางามแท้มาเที่ยวมาแวะซ่องเจ้าทุกเสาแรงเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เป็นไงคะมอเตอร์ไซค์เจ้าก็ดีแต่ตอนเบรกแม่
มอเตอร์ไซค์ซิ่งแต่ว่าสมือนี่พระดอกพระเรียนนี่บ่คือสมัยเก่าเด้
เออ เป็นจังไหนพระเจ้าบ้านเจ้า
รับงานป่านกฐินบ่มีมือว่างป่านหมอลำ
เออ บ่
ข่อยอยากให้ไปเห็นพระบ้านบุข่อย
เป็นจังไหนยาย
พูดแล้วอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคาย
จังหวัดหนองคาย
รับงานป่าน หมอลำ
ปานหมอลำ
มือใดว่างมือใดบ่ว่างเพิ่นสิโทรศัพท์สอบถามกันเด้
โทรหากัน
คันมือใดงานว่างก็โทรเล่นน้ำกัน
เพิ่นโทรว่าจังไหน
เพิ่นสิว่าจังซี่ได้ย่ำบิณฑบาตเนาะ
เออ
จีวรหนึ่งเรียกจีวรสอง
อุ้ย
ขณะนี้จีวรสองเต็มบาทแล้วจีวรหนึ่งเต็มบาทหรือยังถ้าจีวรสองยังไม่เต็มบาทจะกลับมาวัดให้เห็นหน้านะเอวัง
ยายพระบ้านเจ้าเป็นจังซั่นบ่
เป็นเมิด
บ้านข่อยบ่เป็นดอกพระนั่นบ้านข่อยเป็นเนี่ยแต่แม่ซี่
โอ้แสดงว่าเมซี่บ้านจะอุ้มหมาอุ้มแมว
บ่ แม่ซี่สีนวลอยู่บ้านข่อย
เป็นจังใด
เราอยากกินป่นอีปู
เอาบ่มีคนมาส่งติ
บ่มีผู้ใดมาส่งงวกไส้งวกขวาบ่มีผู้ใดเห็นจับได้คู่กับเสียมค้อนลองทงป้องแรงป้องแรงไปขุดอีปูมาได้3โตโตน้อยๆ2โตโตใหญ่อีกโตนึงกลับมา
บอกสู่ฟังเนี่ย
เออ
วัดบัดนี้มาดังไฟตัวหมอฟดรั่วรั่วรั่วอยู่แม่ซี่เราก็ไม่กาดหูหมอ
เอาบัดนี้เป็นยังไงบัดนี้เอา
แม่ซี่เราก็ไม่กาดหูหมอแล้วเลยใจอีปูมาโตที่แรกโตน้อยๆโตนึง
อืม
จับมาแล้วเราไก่มันไตไหมมันก็ไตไปไตไปพอกลางหมอมันก็ตกปอกลงแล้วเลยวางสิล่ะ
วางใด
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแล้ววาน
เสร็จแล้วตัวหนึ่ง
อืม
ตัวที่สองอีกจับมามันก็ไตไปไตไปฮอดกลางหมอมันก็ตกปอกลงบาดนี้ตัวที่สามบาดนี้ย้าย
เป็นจังได
มันตัวใหญ่
เออตัวใหญ่
สงสัยแม่มัน
แม่ปู
แม่ซี่เราก็จับมันไตไหมมันก็ไตไปไตไปแต่ว่ามันไตเลยหูหมอสันนี่ย้าย
เอา
ไตลวงพุ่นอ่ะ
เออแม่ซี่เราเลยว่ามึงตัวใหญ่กว่ามูมึงมาไตสองรอบประสันละวาน
เออเออ
หาทางขา
แล้วเลยใจอีปูตัวนั้นมาไตไม่อีก
อืม
มันก็ไตไปไตไปแต่ว่ามันสิไตเลยหูหมออีกสันดิแม่ซี่เราก็เลยดึงไม่ออกอีปูตัวนั้นก็เลยตกปอกลงหมอแล้วเลยบางสิล่ะ
เอา ว่าจังใด
วางใด
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาแล้วว่า ได้กินอีปูบ่ได้รับบ่ได้ขา
โอ้สลัดคักสลัดเนี่ย
อัน
เออ
เออ
แสดงว่า แมซี่บ่ได้ขามันอยู่ในสมอง
บ่ได้ขา อยู่ในสมอง
เฮ็ดจังไดเนาะกูจังสิมีวิธีหากินอีปอกอีปูได้
เออ